โรงเรียนบ้านรางมูก เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียน 74 คน ดิฉันเป็นครูผู้สอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากการที่กระทรวงศึกษาธิการได้ขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข ซึ่งการเรียนการสอนต้องเริ่มจากความสุข เมื่อมีความสุขจะส่งผลให้การเรียนดีขึ้น เมื่อการเรียนดีขึ้นจะส่งผลกลับไปทำให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น ทางโรงเรียนจึงมุ่งเน้นเพิ่มคุณภาพการทำงาน โดยร่วมมือกันทุกฝ่ายในการขับเคลื่อนผลักดันการศึกษา โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ครูผู้สอนจะเป็นโค้ชให้คำแนะนำ ช่วยเหลือ เมื่อผู้เรียนค้นพบความคิดรวบยอด จึงพิจารณาตัดสินใจ สรุป และนำเสนอความรู้รวบยอดนั้น ดิฉันได้จัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning โดยบูรณาการรายวิชาต่างๆ ซึ่งมีกระบวนการดำเนินงานตามหลัก PDCA Plan ศึกษาหลักสูตรแกนกลาง หลักสูตรโรงเรียน และออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนตามความต้องการของผู้เรียน Do ออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เช่น การสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ การระดมสมอง การตั้งคำถามให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด การใช้เกม หรือการสอนขั้นสูงเชิงระบบ 5 ขั้น GPAT 5 Steps ในการบูรณาการรายวิชาต่างๆ ขั้นที่ 1 แสวงหาข้อมูลรอบด้านเพื่อตอบโจทย์การเรียนรู้ โดยสร้างสถานการณ์ให้ผู้เรียนตั้งคำถามกับเรื่องใกล้ตัว เช่น ปัญหาการเผาตอซังข้าวหลังเกี่ยวข้าวของชาวนาที่เกิดขึ้นในชุมชน ทำให้เกิดผลกระทบต่อดิน และเกิดภาวะโลกร้อน จึงใช้คำถามกระตุ้นผู้เรียนว่าจะมีวิธีการอย่างไรในการแทนที่การเผาไหม้ ขั้นที่ 2 คิด วิเคราะห์ สรุปความรู้เพื่อวางแผนเตรียมปฏิบัติ โดยนักเรียนได้วิเคราะห์บริบทของชุมชน พบว่าปลูกกล้วยน้ำว้ามาก แล้วนำมาสรุปหาวิธีการแทนที่การเผาไหม้ตอซังข้าว ด้วยการผลิตเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยช่วยย่อยสลาย ขั้นที่ 3 ลงมือทำจริง แก้ปัญหาจริง เพื่อพัฒนาหาแนวทางที่ดีที่สุด โดยมีกิจกรรมบูรณาการระหว่างกลุ่มสาระ ได้แก่กิจกรรมการสำรวจต้นกล้วยรอบๆโรงเรียน เพื่อเรียนรู้ส่วนประกอบ วิธีการปลูก และประโยชน์ของกล้วย เรียนรู้ขั้นตอนการปลูกผักสวนครัว และลงมือปลูก ดูแล บำรุง จนจำหน่ายเมื่อได้เวลาเก็บเกี่ยว ตลอดจนการจัดสรรพื้นที่บ้านของตนเอง ตามโมเดลเกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วลงมือสร้างโมเดลตามที่ได้ออกแบบไว้ โดยใช้กระบวนการสเต็ม และกระบวนการกลุ่ม กิจกรรมการหมักจุลินทรีย์จากหน่อกล้วย ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในโรงเรียน บ้าน และต่อยอดสู่ชุมชน เพื่อนำไปทดลองใช้ย่อยสลายตอซังข้าว อีกทั้งกิจกรรมการออกแบบโลโก้สินค้า ออกแบบคาเฟ่ร้านอาหารในฝัน โดยค้นหาสูตรอาหารจาก ChatGPT แล้วลงมือทำอาหารตามสูตรที่ค้นหา ขั้นที่ 4 สื่อสารและนำเสนอในรูปแบบที่หลากหลาย ขั้นนี้ผู้เรียนจะสรุปและนำเสนอขั้นตอนของกิจกรรมต่างๆ ในรูปแบบอัลกอริทึมหรือกระบวนการ coding อีกทั้งนำเสนอโลโก้การออกแบบผลิตภัณฑ์ และนำเสนอร้านคาเฟ่ในฝัน ขั้นที่ 5 สร้างคุณค่าให้ผลงานต่อยอดประโยชน์สู่สังคม ผู้เรียนจะพัฒนานวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาให้ตรงกับบริบทของแต่ละชุมชน และสามารถสร้างอาชีพให้เหมาะสมกับบริบทของครอบครัวของตนเอง เช็ค เป็นการตรวจสอบและประเมินผลการเรียนการสอน ทั้งผลสัมฤทธิ์ ทักษะต่างๆ และวิเคราะห์ผลจากแบบประเมินความพึงพอใจของผู้เรียน Action หากขั้นตอนการตรวจสอบไม่บรรลุตามวัตถุประสงค์ จึงดำเนินการปรับปรุงขั้นตอนการดำเนินงานใหม่ จะวัดผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย ใช้การประเมินผลตามสภาพจริง โดยการสังเกต การประเมินจากผลงาน วิธีการ สิ่งที่ผู้เรียนได้ปฏิบัติ เน้นประเมินทักษะการคิดที่ซับซ้อนในการทำงาน ได้นวัตกรรมที่เป็นรูปแบบจากการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ด้วยวิธีการสอนรูปแบบต่างๆ ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนเพิ่มสูงขึ้น นักเรียนเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ โดยมีความพึงพอใจในการเรียนรู้อยู่ในระดับมาก หน่วยงานต้นสังกัดได้จัดอบรมให้ความรู้ผู้บริหารให้ความสำคัญของการจัดการเรียนรู้เชิงรุก คณะครูมีการ PLC เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และนักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ ทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก ใช้จัดการเรียนการสอนได้ทุกรายวิชา เพื่อพัฒนานักเรียนให้เกิดประสิทธิภาพ มาร่วมกันพัฒนาระบบการศึกษาสู่การเรียนดี และมีความสุขต่อไป